กชัยเกียรติยงยุทธนะฮะขึ้นไปดูยกที่1ยกที่2แล้วก็วันนี้อย่าพึ่งกระพริบตานะครับ
ชมกันต่อครับ คู่นี้ ไอเซียนครับเครือหาดสสุภาวันมวยขอนแก่นเจอกับเกลิกชัยเกียรติยงยุทธมวยนครศรีธรรมราชบ้านเดียวกับธนูอินเมื่อสักครู่นี้แหละครับ
<laughs> มาด้วยกันทางใต้นะ
นี่ครับมาด้วยกันครับมวยใต้ชมกันโอ้โหดูจะเห็นได้ว่าเกลิกชัยนั้นใหญ่ยาวสูงกว่า
ครับ
เห็นได้ชัดครับแต่ว่ายอดมวยอย่างเครือหาดนั้น เหลี่ยมจังหวะนั้นโอ้โหประเภทหักศอกสู้แล้วครับ ซ้ายลำตัวของเครือหาด สู้ในครับมวยเสียเปรียบรูปร่างโดนหักศอกค้ำแทงเอ้า แลกกันแตกแล้วครับ เครือหาดเห็นแล้วครับแตกครับศอก ขวาเมื่อสักครู่นี้แตกครับที่ของเกลิกชัยจะไปชมจับตาดูครับ
ดูนาทีทองฮะ
เจาะยางดูครับ
ดู อัจฉริยะนะครับพอเห็นแตกปุ๊บนาทีทอง
แพ้ธนูอินเลยครับหักนี่เลยครับ ให้มันแตกเลยดีกว่าครับ
<laughs> ดู
ครับชี้ให้กรรมการดูครับให้พันธชัยวัฒน์ดูว่าแตกแล้วนะ
โอ้ยหักซ้ายสวยอีก แม่ลูกนี้สวยงามฮะคุณเปียก
เหยียบ ครับ
ฮุกซ้ายเข้าไป
ซ้ายดูครับเลือดเข้าตาของเครือหาดเรียกแล้วครับยุติการชกโอ้ยเรียกแพทย์สนามครับร้อยเอกนายแพทย์จำเนียนดวงรัตน์ครับพันเอกเพิ่งดูไปหยกๆร้อยเอกขึ้นมาดูครับหมอชัยเพชรโอ้ยไหวไหมครับ
โอ้โห
เกลิกชัยขอครับขอสู้ครับ ไม่ไหวครับโบกมือบอกพอครับพอโอ้ยังแตกคู่แรกยังแตกเย็บไม่เสร็จครับคู่สองแตกตามแล้วครับ